สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับอยู่กับเก่ง PC Gamer ครับนี่คือการ ฝึกพากย์บรรยายฟุตบอลนะครับผ่านเกม PES 2017 นะครับคู่นี้เรามาลองทำฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกกันบ้างนะครับก็คือฟุตบอลไทยลีกกับของ ฤดูกาล 2017 นะครับแข่งขันกันจริงๆเนี่ยประจำวันเสาร์ที่ 11 กุมภาพันธ์เวลา 19 นาฬิกานะครับคู่นี้เราทำคู่บิ๊กแมตช์ครับระหว่างบางกอกกล๊าส FC ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของ SCG เมืองทองยูไนเต็ดนะครับผลการแข่งขันในเกม PES 2007 จะเป็นอย่างไรก็ไปรับชมกันก่อนที่จะรับชมของจริงในค่ำคืนนี้ครับถ่ายทอดสดทางช่อง True for You นะครับอันนี้ก็จะทำขึ้นเพื่อฝึกพากย์บรรยายฟุตบอลผ่านเกม PES 2007 ครับรับชมด้วยความสนุกสนานแล้วก็อย่าไปทะเลาะกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูคู่นี้กันเลยครับผ่านเกม PES 2007 ครับผมฝึกพากย์โดยเก่ง PC Gamer นะครับถูกใจอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมไปดูกันเลยครับ เอาครับอยู่กันที่สนามเรียวสเตเดียมครับบ้านของบางกอกกล๊าส FC ครับนี่เป็นศึกโตโยต้าไทยลีกฤดูกาล 2017 ถึง 2018 นะครับ ซึ่งเกมนี้ครับบางกอกกล๊าส FC เปิดบ้านรับการมาเยือนของ SCG เมืองทองยูไนเต็ดก็คือเป็นคู่ ก็ว่าบิ๊กแมตช์ที่มาเจอกันตั้งแต่ต้นฤดูกาลเลยนะครับ ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยนะครับทางด้าน BG เนี่ยจบลำดับที่ 3 ของซีซั่นที่ผ่านมานะครับก็คว้าที่ 3 ไปครับส่วน เมืองทองยูไนเต็ดเนี่ยได้แชมป์มาครับเป็นดีกรีแชมป์เก่าถึง 4 สมัยครับ ก็เจอศึกหนักตั้งแต่เปิดฤดูกาลเลยครับทางบางกอกกล๊าสแล้วก็เมืองทองยูไนเต็ดนะครับเดี๋ยวเรามาดู 11 คนแรกของทางฝั่งบางกอกกล๊าส FC กันก่อนครับผู้รักษาประตูเป็นนฤทวีกุลครับกองหลังมีสุภชัยปิยชนกแม็กสมิธมงคลนามนวดกองกลางมีชาวรัตน์นะครับพีรพงศ์โตติจัสมานิคัมโปสครับจักรพันธ์พรใสแล้วก็กองหน้าเป็นอาเรียลโรดริเกสครับฝั่งของเมืองทองยูไนเต็ดครับผู้รักษาประตูเป็นกวินธรรมสัจจานันท์ครับกองหลังมีทริสตองโดอาโอยามะอดิศรพรหมรักครับธีรทรบุญมาทันกองกลางมีพัฒนาพลายนุ่มสารัตอยู่เย็นชนาทิพย์สงกสินครับสามประสานแดนหน้าเป็นทริสินแดงดาคริตัสซิวาแล้วก็คิโซเซมิเนสครับเกมเริ่มแล้วครับ ที่เลียวสเตเดียม ฟุตบอลไทยลีกบิ๊กแมตช์ประจำฤดูกาล 2017 ครับเป็นนัด แรกเลยครับที่มาเจอกันของเมืองทองแล้วก็บางกอกกล๊าส FC ครับ บอลอยู่ที่วัฒนา ตัวดูฟอร์มของบางกอกกล๊าสจะดีขึ้นไหมครับได้โค้ชคนใหม่มาด้วยนะครับฝั่งบางกอกกล๊าส FC เป็นกุนซือโอริโอวิทมาครับ ต่อส่วนมาที่คัมโปส ให้มาจักรพันธ์พรใสแม่โดนวัฒนาเสียบดักไว้เอามาเป็นฝั่งเมืองทองได้บอล กลับมาครับทุ่มให้ที่ชนะทิพย์ ธีรศิลป์วันนี้มาอยู่ริมเส้นด้านซ้ายครับให้หน้าเป้าอย่างคริสโตเคมเนสทำหน้าที่ไปครับธีรทร ย้อนคืนกลับมาวัฒนาให้ที่ธีรทรสั้นๆครับเมืองทองนี่ต่อบอลเข้าไปเรื่อยๆครับสไตล์ของเขาเกมนี้แล้วมาคริสโก้เคมเนสง้างแล้วแม่ไปติดแมสมิธครับ ให้เร็วมาที่โตติ โตตินี่เซ็นสัญญากับบีจีนี่2 ปีครับโดยประมาณนะครับถ้าข้อมูลที่เช็คมาผิดพลาดกันใดก็ขออภัยด้วยนะครับ เป็นดานิเอล กาเซียโรดริเกสโตติครับชื่อยาวมากชนาทิพย์ ยังดูเชิงกันอยู่ครับตรงกลางให้ที่คริสโก้เคมเนสซิสโก้เคมเนสกระชากมาแล้วจ่ายให้กับวัฒนาเกี่ยวด้วยขวาไม่ง้างแล้วโดนดักไว้ก่อนครับธีรศิลป์ได้อยู่ชนาทิพย์แตะไม่ผ่าน โอ้ติดปิยชนก นะครับขึ้นมาบ้างอาเรียลโรดริเกสให้มาทางขวา จักรพันธ์ดวลกับอดิศรจักรพันธ์ดึงหลอกติดอดิศรอยู่ ยังได้อยู่ครับบางกอกกล๊าสสุภชัย โดนติดพยายามจะลุยขึ้นมาครับจากริมเส้น ชนะทิพย์วางยาวใช้ความเร็วของคีตันซิวาครับเกมแรกกันแล้ว18 นาที คีตันย้อนกลับมาซิสโก้ ง้างไว้แล้วไม่ผ่านแมสมิธ ย้อนกลับมานี่คือเสน่ห์ของPES 2007นะครับก็คือ ลุยกันแหลกนะครับสไตล์รูปเกม อดิศรเก็บได้ตรงกลางมีชนะทิพย์ย้อนคืนกลับมาครับ ยังไม่ไปอยู่กับซัปโปโรครับจะไปในเลกที่2ครับสำหรับชนะทิพย์ ควีตันซิวาคืนกลับมาถือ2ตัวหยอดมาให้กับซิสโก้ <laughs> แม่ไม่ถึงแม่นริศคว้าไว้ได้ ก็มีข้อมูลที่น่าสนใจนะครับดูการที่แล้วเนี่ย พวกเขาเจอกันนะครับในล่าสุดนี้เมืองทองชนะได้ทั้งเหย้าและก็เยือนนะครับ สำหรับสถิติที่พบกันครับ โตติให้ที่อาเรียลโรดริเกสแหม เตะไปติดบล็อกของอาโอยามะออกไปครับ แต่ผู้ตัดสินให้เมืองทองได้เตะจากเขตประตูขึ้นมา วางยาวนาโอกิ ให้ที่สารัต ตามย้อนขึ้นกลับมาอลิสอน ยังขึ้นเกมเร็วไม่ได้ครับเมืองทอง เป็นอีกเกมที่ต้องค่อยๆปฏิปต่อรูปเกมนะครับฝั่งของเมืองทองแล้วก็บางกอกกล๊าส จังหวะนี้ผู้ตัดสินเป่าให้เป็น ฟรีคิกของเมืองทองกริตัน ตัดสินใจเปิดไปที่ธีรศิลป์ขึ้นมง นะครับยังเก็บได้อยู่วัฒนาที่ชนะทิพย์ให้ไปทางขวาที่สองโดยอดมาแล้วก็แหมแมสมิธพักอกลง ใช้ความนิ่งเข้าสู้ครับ มงคลนำนวดทางซ้ายให้มาอาเรียลจ่ายติดสารัตอีกแล้วครับแหมวันนี้แดนกลางเมืองทองทำหน้าที่ได้ดี ชนะทิพย์วางยาวให้กับธีรศิลป์พักได้แล้วเกี่ยวด้วยขวาแล้วจริงเรา 1-0 เลยครับโอ้โหธีรศิลป์แรงนาโอ้สุดยอดครับจังหวะนี้ แม่พักอกลงนิ่งๆแล้วก็เกี่ยวบอลซัดด้วยขวาครับโอ้เมืองทองบุกนำนะครับ 1-0 โอ้ดูครับแม่ คือพิรพงศ์นี่เซ็งเพื่อนๆเลยครับ โอ้แต่หน้ามิสซิเจนี่ดูยืดๆยาวไปหน่อยครับ นี่เป็นเกม PES 2017 นะครับในนี้ก็เป็น patch ของพี่ดังสุริยะนะครับเวอร์ชัน 2.3 ล่าสุดครับ ดูครับแพ้จังหวะพักอกแล้วประกบไม่ดีครับ โอ้โหสุภชัยนี่ปล่อยให้ธีรศิลป์มีพื้นที่มีเวลาครับ ชมการคอสบางยาของชนาธิปครับดูครับพักอกมาแล้วก็ ไม่เกี่ยวนี้มาแล้วซัดด้วยขวาครับหมดสิทธิ์รับแล้วครับนฤทธิ์ทวีกุล แล้วทำให้เมืองทองขึ้นนำไปก่อนครับ 1-0 แล้ว โอ้มาได้ประตูช่วงนาทีสำคัญด้วยครับ36 นาทีผ่านไปเมืองทองขึ้นนำ 1-0 ครับ ดูกันใหม่จักรพันธ์ จ่ายไปติดธีรทร คู่นี้แข่งขันกันเวลา 19 นาฬิกานะครับ เวลาประเทศไทยบ้านเรานะครับ ก็ถ่ายสดทาง 2 for you ครับ คัมโปสแต่เอายังหนีมาได้แล้วโอ้โหแม่เกือบจะยิงอยู่แล้วมาติดอดิศรครับ คริตันซิวาจ่ายมาโอ้คริสโก้เคมเนสสุดเดียวมาครับแล้วก็ล่อเป้าแล้วยิง 2-0 ครับโอ้โห เป็นความผิดพลาดของกองหลังบางกอกกล๊าส FC ครับ เมืองทอง ได้ประตูที่2ครับจากคริสโก้คิมิเนสซิสโก้คิมิเนสนะครับ โอ้โห 2-0 ครับ เป็นความผิดพลาดที่เอาไม่อยู่ด้วยนะครับกองหลังของบางกอกกล๊าส FC ครับ นี่กล้องจับมาที่กวินด้วยครับมาดูจังหวะที่ คือใช้บอลโยนยาวบอมแล้วได้ผลดีครับไปเกี่ยวลงแล้วก็โอ้โหพลาดท่าเสียตำแหน่งด้วยครับ โอ้คนที่เล่นยากนี่คือเป็นมงคลนำนวดเลยครับ จับบอลลั่นครับนี่ครับไปเสียอย่างนี้แล้วก็แหมรออยู่เลยครับซิสโก้คิมิเนส คือไปพลาดนี้กับเมืองทองนี่ก็โดนสำเร็จโทษเลยครับ 2-0 แล้วครับเมืองทองนำเจ้าบ้านเดอะแรบบิทจะกลับมาได้หรือเปล่าครับบางกอกกล๊าส FC 2 ประตู ห่างกันเพียงแค่6 นาทีเท่านั้นนะครับ จักรพันธ์วันนี้เขาขึ้นเกมไม่ได้ครับคัมโปส จัสมานิคัมโปสให้มายังดูคัมโปสครั้งหนึ่งเบิร์นมาแล้วสวนอีกนะครับโดนย้อนแล้วธีรศิลป์ ดูครับวันนี้3ประสานแดนหน้าทำหน้าที่อย่างยอดเยี่ยมครับฝั่งของเมืองทองจ่ายไปติด ก็ยังได้ทุ่มต่อไปครับเมืองทอง คือแฟนๆบางกอกกล๊าสก็อย่าเพิ่งไปเครียดครับนี่เป็นแค่เพียงในเกมเท่านั้นนะครับของจริงก็ฟอร์มอาจจะสลับกันก็ได้นะครับนะมันก็รับชมตัวนี้ไปก่อนนะครับ ธีรทรจะทุ่ม ให้ธีรศิลป์ตรงกลางมี ซิสโก้ กับโตติเก็บได้จะขึ้นเกมได้หรือเปล่าครับวันนี้บางกอกกล๊าสก็โอ้โหจบครึ่งแรกครับ เจ้าบ้านโดนนำอยู่2-0ครับ ก็เป็นผลงานของ2สุดยอดกองหน้าอย่างธีรศิลป์แดงดากับซิสโก้คิมเนสครับ เดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์สำคัญในช่วงครึ่งแรกครับกับ2ประตูที่เกิดขึ้นของเมืองทองด้วยนะครับ เริ่มเกมมานี้ก็ฝั่งที่ทำได้ดีกว่าก็เป็นฝั่งของเมืองทองยูไนเต็ดครับ นี่ครับโอกาส ประตูแรกนาทีที่36ครับแอสซิสต์สวยๆจากชนาทิพย์ครับให้ธีรศิลป์พักอก หนีการประกบได้อย่างยอดเยี่ยมครับคือสุภชัยคมศิลป์นี้ประกบไม่ดีครับ นี่ครับให้ธีรศิลป์พักอกแล้วก็พลิกซัดด้วยขวาครับ หมดสิทธิ์รับแล้วครับนฤทธิ์ทวีกุล นี่คือประตูแรกของเมืองทองครับนาทีที่36แล้วก็ประตูที่2ครับนาทีที่41จากซิสโก้คิมิเนสครับ จังหวะไปโฉบแย่งบอลจากคิรันซิวานี่ให้ซิสโก้แล้วได้ล่อเป้ากับนฤทธิ์อย่างนี้ก็ไม่พลาดครับซิสโก้ นี่ก็เป็น2ประตูของเมืองทองที่เกิดขึ้นในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันต่อในอีก45นาทีของครึ่งเวลาหลังในศึก ไทยลีก 2017 นะครับ คู่นี้แข่งขันกันจริงๆเวลา 19 นาฬิกาบ้านเรานะครับวันนี้ก็ทำคลิปให้ได้รับชมกันก่อนครับ นะครับเริ่มครึ่งหลังแล้วเมืองทองนำอยู่ 2-0 มาเยือนก็จริงแต่ว่าพวกเขาทำได้ดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับ สถิติที่เคยพบกันก็เป็นรองครับฝั่งของบางกอกกล๊าส FC กับบอลอยู่ที่ซิสโก้ไม่ถึงเตะเคลียร์ทิ้งไปก่อนครับฝั่งของแมสบิส อาโอยามะมาที่วัฒนา ดูว่ารูปเกมจะเป็นอย่างไรครับบางกอกกล๊าสจะกลับมาได้หรือไม่ ชนาทิพย์ มาทางขวาครับทิสตองวันนี้ไม่ต้องเติมมากครับพวกเขานำเราเล่นสบายโอ้โหแมซิสโก้เกี่ยวไม่ติด ทำบอลออกไปครับ ยังไม่มี รายงานการเปลี่ยนตัวของทั้งสองทีมขึ้นมานะครับโตติกลับมาที่มงคลครับขึ้นมาบ้างทางซ้าย มงคลนำนวดหยอดให้กับอาเรียววันนี้ฟอร์ม ยังไม่ ได้โชว์ฝีมือกับอาเรียลโรดริเกสโอ้โหยกเท้าสูงชนะทิพย์แต่ว่าให้เป็นวันได้เปรียบของบางกอกกล๊าสคืน <laughs> ไม่คืนที่ไม่ดีครับ โอ้ได้เสียวครับจังหวะคืนอันตรายครับฝั่งของเมืองทอง กับโบสไทยมาพิรพงศ์ครับขึ้นมาทางขวา เกมรุกดูดีขึ้นครับเริ่มเกมมาครึ่งหลังจักรพันธ์พลิกสวยแต่ว่าโดนวัฒนาซ้อนไว้ ธีรทรครับ ทางซ้ายวิ่งเติมธีรศิลป์ แหมดู จะไปเองไปไม่ได้ครับธีรทร ย้อนคืนกลับมาครับ ปิยชนก ฝั่งขวาของ บางกอกกล๊าสนี่เติมเกมรุกได้ดีแต่ว่ายังมีโอกาสได้เปิดหนึ่งๆครับเอาครับจักรพันธ์ดวลกับวัฒนาหยอดเข้ามาโอ้ไม่ถึงใครเลยครับติดเล่นเมืองทอง วัฒนาพลายนุ่ม คือกลับมาอดิศร เกือบเล่นยากครับอดิศรไม่เร่งครับเอาชัวร์ไปที่กวินแล้วมาที่ทริสตองโด เมืองทองวันนี้ดึงช้าครับไม่เร่งเกม ครับชาววัดมาที่คัมโปสเบิร์นมาที่ชาววัด จอดมาเอาครับโอ้โหอาเรียลโรดริเกสแม่ จังหวะหยอดไปมันแรงไปหน่อยครับไปถึงมือกวิน วัฒนาให้มาที่ธีรศิลป์ โยกหลบอู้แข็งแกร่งยังได้ครับเล่นต่อไปคุณศิลป์ แล้วหยอดมาทางซ้ายธีรทรย้อนกลับมาโอ้โห คัมโปสดักไว้แล้ว ครับจักรพันธ์จังหวะสวนกลับของบางกอกกล๊าส FC ขึ้นมาใช้ความเร็วครับจักรพันธ์กระชากผ่านมาวัฒนาตามไม่ทันปล่อยให้อดิศรจ่ายมาอย่างนี้ <laughs> โอ้ยังดีครับ เอาโอยาม่านี่ดักทางไว้รอครับธีรศิลป์ ขึ้นไปบ้างครับเมืองทองให้ที่ ซิสโก้จ่ายมาที่ธีรศิลป์ ติดปิยชนกแล้วทำบอลออกไปครับเมืองทองได้ทุ่ม ซิสโก้มาที่เคลตันซิวาโอ้โหแต่จะเข้าทางแล้วบะ บอลมันล้นมาถึงนาริสแล้วครับ โอ้เมืองทองนี่รูปเกมยังดีกว่าชัดเจนครับครึ่งหลังก็บุกต่อเนื่องครับ บางกอกกล๊าสคาโปสให้มาทางซ้ายโตติ โดนกับสารัตแล้วจ่ายมาตรงกลางติดชนะทิพย์แล้วครับ ชนะทิพย์ย้อนไปที่กวิน วางข้ามมาถึงซิสโก้ขึ้นมงอ่ะครับเก็บได้จัสมานิคัมโปส ให้ที่มงคลมาที่ชวัต โตติ ดูครับจะขึ้นซ้ายก่อนนี่ติดผู้เล่นเมืองทองครับยืนมารับกันแน่แล้วมาจังหวะนี้สวยงามแล้วตัดเรียดมาเอาเรียวยิงโอ้โหชนคานโอ้ยซัดด้วยซ้ายไม่ผ่านกวินครับ ประตูแรกจะมาแล้วยังไม่มาครับฝั่งของบางกอกกล๊าส FC โอ้โหแม้ถ้าได้นี่ได้ลุ้นกันมันๆครับช่วงเวลาที่เหลือ ผู้ตัดสินให้สัญญาณฟาวล์ครับ เมืองทองได้ฟาวล์จิวทอน เปิดยาวขึ้นมาไหมจังหวะเมื่อสักครู่ครับลูกยิงของอาเรียลโรดริเกส เกือบจะตีไข่แตกให้กับบางกอกกล๊าส FC ได้แต่ว่ายังทำไม่ได้ครับ คงต้องสู้ต่อไป อดิศรย้อนกลับมาสารัต ดีวัฒนา เกือบช้าครับวัฒนาแต่ว่าชนะทิพย์มาช่วยไว้ได้อะครับทางขวามีเกรตันซิวา ดวลกับมงคลเกรตันจ่ายไหมครับให้ที่ทริสตองแล้วจ่ายเรียดเอาชนะทิพย์เติมมาอย่างนี้ดึงหลอกในกรอบเขตโทษเอาไงพลิกเข้าซ้ายแล้วยังไม่ยิงให้ที่ซิโกตอกส้นจะยิงมา โอ้โห ซิสโก้ไปร้ายครับจะหลอกยิงด้วยลูกตอกส้นครับ จักรพันธ์กับบางกอกกล๊าสให้มาถึงอาเรียลแต่มีคนนี้อยู่ครับอดิศรแม่ยืนตำแหน่งได้ดีครับกวินเปิดยาวขึ้นมา ซิสโก้แล้วก็ จบเกมครับแม่เป็นฝั่งของ เมืองทองยูไนเต็ดครับบุกมาเอาชนะบางกอกกล๊าส FC ได้2-0ครับ นี่เป็นเพียงการจำลองแมตช์การแข่งขันในเกม PES 2017 นะครับของจริงผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรก็ไม่ทราบครับไปรับชมกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับผมในเกม PES ในเกมแข่งขันกันจริงในวันนี้นะครับเวลา 19 นาฬิกาครับถ่ายทอดสดทางช่อง True for You ครับคลิปนี้ก็จัดทำขึ้นเพื่อฝึกพากย์ฟุตบอลผ่านเกม PES 2017 นะครับผมทุกใจอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ Channel เก่ง PC Gamer ฝึกพากย์ต่อไปด้วยนะครับนี่คือประตูแรกของเมืองทองครับจากธีรศิลป์แดงดา แล้วก็ประตูที่2ครับลูกโฉบมาฉกบอลจากมงคลนำนวดของคริตันซิวาครับแล้วก็ทุช่องให้มาที่ ซิสโก้คิมิเนสครับได้ประตูที่2ทำให้เกมนี้เมืองทองชนะในเกม PES 2007 ไป2-0ครับผม ก็ไว้กลับมาชมกันใหม่ในแมตช์หน้าครับสำหรับการฝึกพากย์ฟุตบอลผ่านเกม PES 2007 ในการทำศึกไทยลีกครับพรุ่งนี้น่าจะเป็น ชลบุรี FC กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแน่นอนครับถ้ามีเวลาก็จะทำให้ทันนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ